โอ้โหพี่น้องเอ้ยมื้อเช้ามื้อนี้นะกินอาหารกันแบบบ้านๆ เนี่ยมีข้าวก่ำหรือว่าข้าวเหนียวดำ ตัวนี้ เป็นข้าวหอมมะลิ อืมอันนี้มีปลาส้มแล้วก็ ละแวกระดามหรือว่าแกงคั่วปูนะแกงใส่เผือกด้วยอือหือ น่ากินฮะน่ากิน มากินข้าวกับน้าเล็กฮะบรรยากาศแบบนี้เลยนี่กินกับหลานสาวด้วย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวน้ำกันตอนเช้า
มาปั่นข้าวก่ำด้วยค่ะ
นี่ฮะ
ข้าวก่ำใหม่
เนี่ยข้าวก่ำเนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้ข้าวเหนียวดำนะ
ค่ะ
เนี่ยหอมหอม เนี่ย อืม
อืม
อืม เนี่ย
น้องต้นหลิวสวัสดีค่ะด้วยน้องต้นหลิวสวัสดีค่ะ
อืมก็หลิวมาเข้า นะ
เข้ากล้องด้วยค่ะ
อืมนะเนี่ยจิ้มอันนี้ปลาร้าบอง
ปลาร้าบองค่ะ
อืมเนี่ยจิ้ม
แล้วก็ปลาแดดเดียวทอดค่ะกินกับข้าวก่ำใหม่อร่อยอร่อย
อืม อันนี้คือ ละแวกระดามนะหรือว่าแกงคั่วปู
อืม
หนึ่งปีจะได้กินกันครั้งหนึ่งนะฤดูเนี่ยเกี่ยวข้าวนี่แหละ
ค่ะ
นะ
ปูปูปูหน้านี้จะอร่อยค่ะเป็นปูปูจำมันนะคะแต่เป็นหน้าที่อร่อยที่สุดคือหลังเกี่ยวข้าวเราจะได้ได้ปูแล้วมาอ่าแกงปูหรือแกงละแวกระดามค่ะภาษาภาษาถิ่นนะคะภาษาเขมรกระดามแปลว่าปูละแวแปลว่าคั่ว <laughs> แกงคั่วปูค่ะ
เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะว่ารสชาติเป็นยังไง เนี่ย มันกลมกล่อมนะมันหอมกลิ่นของ ปูหอมกลิ่นของอ่าผักขะแยง
แล้ว
อร่อยมาก
เผือกก็เหนียวหนึบเผือกหน้านี้อร่อย
มัน
นะเดี๋ยวกันค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
เนี่ย อันนี้ปลาส้มนะปลาส้มเป็นปลาส้มปลานิล
ปลาแดดเดียว
เนี่ยลอง อ่าแดดปลาแดดเดียวใช่ไหม
ค่ะปลาแดดปลาแดดเดียวค่ะ
อ่าปลานิลแดดเดียว อร่อยครับไม่เค็ม
กับปลาร้าบองพอดี อ่ะ ปั้นข้าวเหนียวอ่ะ ปั้นเลยปั้นข้าวเหนียวโอ้ย เจ๋ว
อ่า
เหนียว
วันนี้ต้อง จัดเยอะๆหน่อยเพราะว่า ไม่ไม่ได้กินมาเป็นหลายปีแล้ว เนี่ยมาแล้วไอ้ตัวแสบ
อ่ะออกมาได้ไง
อืม พี่น้องเอ้ยมันฟินมันฟิน แซ่บอีหลี อืม
เตรียมไว้รอเลยค่ะ
อืม น้าเล็กมาต้องได้กินนะ
หน้าอะไรอร่อยต้องได้กิน แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวก่ำก็เป็นนาของป้ายูนค่ะ พี่สาวคนที่ที่สามค่ะนะคะ ข้าวเราเองนะคะ แล้วเป็นอินทรีย์ด้วยอร่อยมาก
อ่าปลูกอินทรีย์หอม
หอม หอมอร่อย
หอม อืม บรรยากาศก็แบบบ้านสวนนะสบายสบายนะร่มรื่นฮะนะมองไปทางไหนก็มีแต่ความสวยงามนะ
เหมือนกินข้าวอยู่ทุ่งนาเหมือนอยู่ในป่า
อืม นี่แหละฮะเราคนบ้านป่านะเกิดมาจากบ้านป่าได้ ใช้ชีวิตแบบป่าๆแบบนี้มีความสุข ปลูกกล้วยไม้ไว้ก็กำลังที่จะแทงช่อดอกนะเออตระกูลช้างนะกำลังเริ่มแทงช่อดอกแล้ว
ใช่ค่ะหน้านี้เขา
อืมอืม
กำลังออก ช้างกระ ช้างกระกับช้างช้างค่อม
อืม คิดว่าน่าจะบานในช่วงประมาณสักกุมภาหรือมกรากุมภานะ เออมมกรา
ไม่เกิน มกราไม่เกินมกรา
อืม ต้นลำดวนที่ปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยกำลัง ออกดอก นะแทงช่อดอกแบบดกมากเลย
เพิ่งสวย
อืม
ก่อนเขาแบบเหมือนแห้ง
อืม
ก่อนนี่มา สวยเลย
มันชุ่มชื้น
ไม่ได้ดูนะว่าเขากำลังออกดอก
อืมเนี่ยเจ้าของบ้านไม่เห็นนะ แต่น้าเล็กจะช่างสังเกตเพราะว่า
อืม
เป็นคนที่ คือว่าใส่ใจในเรื่องของต้นไม้มากนะดูความแตกต่างในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
พอเขาออกดอกนี่
และ
เขาจะออกเต็มต้นแล้วหอมหอมไปทั้งบ้าน
อืม
หอมนนหอมอ่อนๆเป็นอะไรที่ชื่นใจมากเลย
คือ ชื่นใจอ่ะคือแล้วพวกนี้ถ้าเกิดว่าเรา
ได้กลิ่น
มีลมพัดเนี่ยนะอยู่ตรงไหนเป็นร้อยเมตรสองร้อยเมตรก็ได้กลิ่น นะดอกลำดวนเพราะฉะนั้นแนะนำเลยใครที่อยากจะได้ พวกไม้หอมเนี่ย ลำดวนแนะนำ แล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบ ให้ร่มเขียวงามนะใบจะร่วงแบบไม่เยอะ ไม่ต้อง แบบว่าเก็บอะไรเยอะแยะ เป็นต้นไม้สูงประมาณสัก สิบห้าเมตรยี่สิบเมตรประมาณนั้นแต่ถ้าเราไม่อยากให้สูงเราสามารถตัดยอดได้ คนนี้ถ้าเราตัดยอดแล้วมันก็จะแผ่ออกข้างมันจะขึ้นบนไม่ค่อยเยอะ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ยอดสูงเนี่ยมันก็อาจจะสูงได้ไปถึง สิบยี่สิบ เมตรนะ
บางปีบางปีเขาติดลูกค่ะ ลูกเขาหวาน หวานอมเปรี้ยวนิดๆอร่อยมากนะคะต้นเนี้ยต้นหน้าบ้าน ไว้สองสองต้นอีก
อืม
ข้างอีกตัวหนึ่ง เพราะเป็นไม้มงคลด้วยนะคะอ่าลำดวน
ลำดวนไม้มงคล และเป็นไม้ประจำจังหวัดของศรีสะเกษนะ ใครนึกถึงดอกลำดวนเนี่ยก็ต้องจังหวัดศรีสะเกษ
แล้วขนมดอกกลีบลำดวนก็โอ้อร่อยอร่อยหอม
อันนี้แกงใส่ปูอย่างเดียวเนาะหรือมีปลาด้วย
มีปลาย่างด้วยค่ะ
อืม
ปลาช่อนย่างด้วย เพราะว่าเอาโปรตีนจากปูแล้วไม่พอเอาโปรตีนจากปลาด้วยพอดีได้ปลา ปลาขอนค่ะ
เนี่ยที่นาเรามีปลาธรรมชาติเยอะ
เยอะมากอะค่ะเดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวจะจะให้ดูว่าที่ขุดคลองไส้ไก่น่ะเยอะขนาดไหนคือตอนนี้ไปนะโอ้โห น้ำก็ขุ่นแล้วก็ปลาแบบ ตลอดเลยอะค่ะมัน เขาเอิ้นปลาบ่อนนะคะ
อืม ปลาขึ้นมา ฮุบน้ำมาฮุบอากาศเนี่ย เยอะนะ นะปลาปลาธรรมชาติเยอะเงี้ย ตอนนี้ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะไปกินไหนปลานาใครอ่ะสระใครว่าปลามันเยอะ เนี่ยมันกลับเข้ามาสู่วิถีธรรมชาติที่แบบว่า อุดมสมบูรณ์ มันอยู่ที่เราเองอะเราจะจัดการกับพวกนี้ยังไงนะ
สระนาเล็กน่าจะเยอะปลาธรรมชาติน่าจะเข้าเยอะ
อืม สระนาเล็กนี่ปลาธรรมชาตินี่สุดยอด
เพราะมันต่ำ อยู่อยู่ที่ต่ำด้วย
อืม
ทางทางทางน้ำแล้วก็ทางปลาด้วย
อ่าทางน้ำทางปลา โดยเฉพาะพวกปลาซิวปลาขาวนะปลาขาวน้อยปลากระดี
ตอนนี้ ตอนนี้ ใช่ เห็นปลาซิวปลาขาว เยอะปลาธรรมชาติค่ะแล้วก็ ปลาโหลดด้วย
อืม
คอยดู
ก็จิ้มเนี่ยจิ้มอืม
เผือกก็อร่อยเหนียวหนึบ
อืม เผือกเราเองไหมเนี่ย
เผือกซื้อมาค่ะ
หรือซื้อซื้ออืม
เขาเรียกว่าเผือกเนี่ยเผือกหอยเผือกเล็กๆ
อืม เนี่ยกินข้าวแล้วมันมีความสุขอย่างเงี้ยเรากินแล้วได้ รำลึกถึงอดีตกินแล้วสิ่งที่เราอยู่เนี่ยมันเป็นวิถีของเราตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กๆเลย นี่มันจะฟิน นะ มันไม่เหมือนกับเราไปกินอาหารที่แบบว่าหรูๆอะไรเงี้ย มันไม่ใช่รสชาติที่เราเจริญเติบโตมาตั้งแต่เด็กแต่อย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเราได้กินได้สัมผัสอ่ะ
งานนี้ปุ๊บ
เป็น
แม่กับแกงกับแกงปูให้กินละ
อืม คิดถึงแม่
จำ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 รสชาติของแม่อะต้องทำแล้วอ่ะอืมมันใช่อ่ะต้องรสชาตินี้
อืม
อืมแม่หนมทำ
อืม เห็นไหมฮะ แม่เราแม้จะจากไปนานแต่สิ่งที่ทิ้งไว้คือมรดกอย่างนี้นะ ความสุขไว้ให้ลูกๆหลานๆ
แม่เป็นคนขยันและเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อยมาก ไปกินบ้านไหนก็ไม่เหมือนกินบ้านตัวเองแล้วก็เราพยายามจำรสมือแม่ แล้วมาทำแล้วมันก็ ชินนะคะถ้ารสมือแปลกแล้วก็ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ของเราละ ต้องทำเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวกินเองค่ะ ก็จะจำรสชาติที่แม่เคยทำให้กินตั้งแต่เด็กอะ คุณพ่อจะเป็นคนขยันหา
อืม
<laughs> คุณแม่จะเป็นคนทำกับข้าวอร่อย
เหมือนน้าเล็ก ไม่ทำกับข้าวแต่ให้หาเนี่ยหาได้
กลับจากนาต้องมีกบมีเขียดมีปลา
อืม
ติดมือมาแล้ว แค่ไถนาก็
อืมโอ้
ได้กบได้ปลาได้เขียดโอ้โห
ใช่ไถนานี่ก็
สมัยก่อน
กบเขียดเยอะแยะ น้าเล็กจะทำความอุดมสมบูรณ์ให้เป็นแบบนั้นนะ เนี่ยกินปลาร้าสับ
ปลาร้าบอง
อืมเอ้ยนั่นแหละปลาร้าสับปลาร้าบองนะ อืม
น้ำ มากินปลาเลย
เออจะเล่นแต่น้ำนะ
กินไป
อืม
ไหนคุณยายกินน้ำปะน้ำดื่ม
ฟรี
อ้าวเอามาให้หลานยังไง
ไม่ได้ลืมให้เขาเล่น
เออบอก
บอกเขา
อร่อยท่านผู้ชม นะ อยากจะถ่ายให้นานๆกว่านี้คือคุยแล้วมันเพลินจริงๆนะ ฮะก็ สมควรแก่เวลานะว่ามันจะยืดจะยาวไปนะแล้วก็ขอ ลากันเพียงเท่านี้นะกับบรรยากาศกินข้าวแบบบ้านๆนะวิถีบ้านๆของเรา ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม